อย่างนี้ดีกว่าผมเตรียมความพร้อมอย่างนี้ดีกว่านะฮะถ้าผมบอกว่า1เนี่ยนะหมายเลข1ปุ๊บเราชูมือขวาขึ้นมาเราบอกว่าเฮ้ดังๆไหวไหมฮะเราจะมีพลังร่วมกันนะฮะวันนี้โรงเรียนหัวแข็งครูสร้างได้ต้องสร้างจากพลังของมือของครูทุกคนก่อนมือขวานะฮะหมายเลข1นะทุกท่านเลยนะฮะเมื่อกี้ขอความร่วมมือแล้วนะครับเตรียมตัวนะฮะ1สุดยอดครับอาจารย์ฮะ1พลังจะเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเขาบอกว่าการลงมือทำครั้งแรกเนี่ยมันจะติดขัดหน่อยติดขัดที่ความคิดนั่นแหละแต่ถ้าเรากล้าปล่อยความคิดแล้วลงมือทำสิ่งต่างๆมันจะออกมาอย่างมีพลังมากนะฮะ1 1ต่อไปหมายเลข2นะฮะหมายเลข2นี่อย่างนี้เลยนะฮะขวาและซ้ายเลยนะดึงลงมาอย่างนี้ครับเฮ้เฮ้อย่างนี้โอเคไหมฮะหมายเลข2นะฮะทุกท่านเลยนะง่ายๆครับง่ายๆมือขวาเราอยู่ด้านนี้จำได้ไหมฮะมันอยู่ด้านนี้แหละนะฮะมือซ้ายอยู่ด้านนี้ผมว่าไม่น่าลืม1 2 1 2 2 1เริ่มงงแล้วนะฮะ ตอนนี้ step แรกคือเรียกสมาธิเข้าร่างอาจารย์ก่อนนะเพราะว่าอาจจะเดินทางมาไกลอาจจะเหม่อนะฮะเตรียมตัวนะฮะทีนี้ถ้าเกิดท่านใดพลาดอาจจะขออนุญาตแนะนำตัวด้านหน้าก่อนนะครับเริ่มเกร็งแล้วนะฮะทีนี้เตรียมตัว1 2สุดยอดครับเริ่มมาแล้วสมาธิเริ่มมาแล้วนะต่อไปหมายเลข3นะครับแบบนี้เลยนะเฮ้เฮ้เฮ้อย่างนี้นะโอเคนะฮะ3 step พอง่ายๆเพราะว่าวันนี้กิจกรรมมันจะ relax ทั้งวันเลยสนุกสนุกทั้งวันเลยนะฮะต้องพร้อมก่อน3โอ้ยสุดยอดนะเดี๋ยวดูทีละแพลตฟอร์มก่อนนะดูทีละฝั่งก่อนดูฝั่งนี้ก่อนนะฮะ2ทำไมพี่เครียดเหมือนมารอสอบใบขับขี่ยังไงไม่รู้ฮะ ดูเหมือนรอคิวยังไม่รู้เอาใหม่นะฮะ1 2 3คุณครูอรรถพลครับคือเหมือนคุณครูจะสู้รบกับใครไม่รู้นะฮะครูสลับอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูตัวอย่างที่ดีนี่กลุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะฮะกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะฮะเตรียมตัวนะครับ2เฮ้ยคึกคักมาก3 1โอ้ยสุดยอดพลังตรงกลางนี่ดีว่าโอ้โหนี่ตรงนี้สุภาพสตรีส่วนใหญ่นะฮะดูว่าพลังจะเหนือผู้ชายขนาดไหนนะครับ2 3อาจารย์พักผ่อนก่อนไหมฮะหรือว่า ดูเหมือนอาจารย์ เตรียมปฏิบัติคือนิ่งๆแต่ว่าน่ารักดีน่ารักดี1 2 3คุณครูรีบ3ไปไหนครับคุณครูครับคุณครูช่วย1ให้ผมก่อนได้ไหมฮะน่ารักมากน่ารักมาก step สุดท้ายฮะทุกท่านฮะถ้าบอกว่า4เมื่อไหร่เนี่ยนะ หมายเลข4ปุ๊บเราชูอย่างนี้เลยนะ เฮ้เฮ้เฮ้ฮอนด้าโอเคไหมฮะ เอาละครับเตรียมตัวนะทีนี้ท่านใดพลาดเดี๋ยวเชิญด้านหน้าก่อนเลย หมายเลข4นะ เฮ้เฮ้เฮ้ฮอนด้าอย่างนี้นะเฮ้เฮ้เฮ้ฮอนด้าขวาซ้ายดึงมาสุดท้ายนั่นแหละง่ายๆนะครับ เดี๋ยวดูกลุ่มนี้ก่อนดีกว่านะฮะดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะต้องมีพลังนะฮะ1 2 3 4 โอ้นี่ไปพร้อมกันมากเลยนะครับคนละฮอนด้าฮอนด้าฮอนด้า น่ารักมากเดี๋ยวดีนี่ดูพลังที่สุดยอดที่กลุ่มกลางเนี่ยผมเชื่อว่าแววตามุ่งมั่นมากนะฮะเตรียมตัว1 2 3 4โอ้โหนี่เป็นเวฟเลยนะฮะฮอนด้าเป็นเวฟเลยเหมือนยี่ห้อหนึ่งเลยนะฮะเอาละทีมนี้ครับชายฉกรรจ์ล้วนๆเลยนะฮะตรงนี้อ่ะ1 2 3 4โอ้ลืมฮอนด้าไปแล้วเมื่อกี้ยาวเลยนะโอเคปรบมือเต็งได้ฮะยอดเยี่ยมมากน่ารักมาก